สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาเจอกันกับต่ายอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ค่ะต่ายจะชวนทุกคนนะคะมาทำสูตรไล่มดไล่แมลงไล่เพลี้ยนะคะ เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยต่ายกำลังปลูกต้นมะเขือเปราะนะคะ ปรากฏว่าต่ายเองก็เจอปัญหานะคะ ใบเป็นรูนะคะ จากหนอนจากมดนะคะ จากแมลงต่างๆนะ เนี่ยค่ะ ซึ่งต่ายเชื่อเลยนะคะว่าหลายๆคนค่ะที่ปลูกต้นมะเขือนะคะ อาจจะต้องเจอปัญหาแบบนี้ค่ะ คือใบเป็นรูนะคะ จากหนอนนะ มากัดกินจากแมลงนะคะเนี่ยค่ะศัตรูพืชทั้งหลายนะคะ ที่มารบกวนต้นมะเขือเปราะนะคะเนี่ยค่ะ ในช่วงนี้ต่ายกำลังปลูกต้นมะเขือเปราะนะคะ ก็จะมีบางต้นนะที่เจอปัญหาแบบนี้ค่ะ ทุกคนพอเราเจอปัญหาแบบนี้เนี่ยเราก็ต้องรีบมาป้องกันนะคะ รีบมาแก้ไขกันก่อนนะคะรวมถึงต้นพริกด้วยค่ะทุกคนต้นพริกนะคะ ก็จะเจอพวกใบเป็นรูได้เช่นเดียวกันนะคะนี่ค่ะ อย่างใบนี้นะคะ จากหนอนจากแมลงต่างๆค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะต่ายจะพามาทำสูตรนะที่เป็นสูตรแบบธรรมชาติเลยค่ะ ช่วยป้องกันหนอนแมลงศัตรูพืชต่างๆ เพลี้ยด้วยนะคะ สามารถใช้ได้ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ เนี่ยค่ะก็คือวัสดุอุปกรณ์ที่ต่ายจะใช้ในวันนี้นะคะ ทุกคนหอมกับกระเทียมค่ะ เอามาใช้ในปริมาณที่เราใช้หมดนะคะต่ายก็ใช้ประมาณ 4-5 กลีบเท่านั้นค่ะ ใช้รวมกันได้เลยนะคะ ในหอมนะคะก็จะมีฟอสฟอรัสมีกำมะถันนะคะ เวลาเราหั่นหอมเนี่ยเรายังแสบตาได้เลยใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นพวกแมลงศัตรูพืชต่างๆนะคะหนอนต่างๆก็ไม่ชอบกลิ่นนี้เหมือนกันค่ะแล้วก็อีกตัวหนึ่งค่ะเป็นนมนะคะ นมสดนะคะ ตัวนี้ต่ายจะใช้เป็น3จับใบนะคะ ซึ่งในนมสดเนี่ยก็จะมีส่วนทำให้พืชของเราใบเขียวแล้วก็แข็งแรงได้ค่ะ ในขณะที่เราไล่แมลงไล่หนอนนะคะต่ายก็จะบำรุงไปด้วยเลย นั่นก็คือจะใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงร่วมด้วยนะคะ ใครไม่มีใช้ EM ได้ค่ะ หรือว่าถ้าใครไม่มีน้ำหมักอะไรเลยก็ไม่จำเป็นต้องใช้ก็ได้นะคะ ใช้2อย่างนี้ก็ได้ค่ะ ตัวนี้เนี่ยต่ายเอามาใช้เพื่อที่จะได้เป็นการบำรุงควบคู่กันไปด้วยนะคะ เขาก็จะช่วยในเรื่องของระบบรากนะคะ เรื่องของใบเขียวใบแข็งแรงลำต้นนะคะ รากนะคะ มีความแข็งแรงเพิ่มมากขึ้นค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มโขลกกันเลยนะคะ ก็นำหอมกับกระเทียมค่ะ มาโขลกให้ละเอียดนะคะ ต่ายก็จะใส่ไปทั้งเปลือกเลยค่ะ ละเอียดประมาณนี้นะคะ ใครจะเอาเข้าเครื่องปั่นก็ได้นะคะ ทุกคน เมื่อได้ละเอียดแบบนี้แล้วนะคะ เราก็ ตักนะคะ หอมกับกระเทียมนะมาเลยค่ะ เอามาใส่ในน้ำเปล่านะคะ น้ำเปล่าไต่เตรียมไว้แล้วนะคะ น้ำปริมาณ1ลิตรค่ะ เนี่ยค่ะ ก็เอามาใส่น้ำสะอาดแบบนี้ หอม4กลีบ กระเทียม4กลีบโดยประมาณนะคะ ในปริมาณอย่างละ4กลีบตรงนี้นะคะ เราก็จะนำไปใช้ได้เยอะเลยค่ะ ใครที่ปลูกพืชปลูกผักน้อยนะคะ ลดอัตราการใช้หอมกับกระเทียมได้นะคะ นี่ค่ะ แช่ในน้ำเปล่าแบบนี้นะคะ แล้วเราก็ทิ้งไว้สักประมาณ 5-8 ชั่วโมงค่ะ ทุกคนให้สารละลายที่มีอยู่ในหอมกับกระเทียมเนี่ยซึมลงน้ำแบบนี้ก่อนนะคะ ตอนนี้เนี่ยต่ายก็จะนำไปวางไว้ในตู้กับข้าวก่อน ทิ้งไว้ประมาณ 5-8 ชั่วโมง เดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีนึงค่ะ และตอนนี้นะคะต่ายก็ได้แช่น้ำหอมแดงนะคะ กับกระเทียมนะ ครบเวลาแล้วค่ะ นี่ค่ะ เอามากรองนะคะ เอาแต่น้ำค่ะ ส่วนกากเขาก็แยกออกไปนะ นี่ค่ะ เดี๋ยวโกยอันนี้ออกก่อนนะคะ จะได้แต่น้ำแบบนี้ นี่ค่ะ เอาแต่น้ำใสๆเขาค่ะ หลังจากนั้นนะคะก็จะเตรียมน้ำเปล่าค่ะ ปริมาณนะคะ 5 ลิตรค่ะ นี่ตาได้เตรียมไว้แล้วนะคะ ในกระแป๋งเขียวแบบนี้ แล้วก็ใส่ส่วนผสมของเราลงไปค่ะ ตัวน้ำหอมแดงกับกระเทียมแบบนี้นะคะ แต่จะใส่ไปครึ่งแก้วค่ะทุกคน เนี่ยค่ะ ตวงไปเลยนะ ครึ่งแก้วค่ะ ในปริมาณน้ำ 5 ลิตรนะคะ แล้วก็จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงค่ะ นี่วันนี้ต่ายก็จะใช้ไปนะคะ 5 ช้อนค่ะ 5 ช้อนแกงนะคะ 2 3 4 5 คนให้เข้ากันค่ะ ไล่แมลงไล่มดนะคะ พร้อมกับบำรุงไปในตัวเลยนะ อีกตัวหนึ่งค่ะที่จะใช้เป็นสารจับใบนะคะ นั่นก็คือนมสดนั่นเองค่ะ ใครไม่มีนมสดก็สามารถใช้เป็นน้ำยาล้างจานได้ค่ะ ใส่ไปสักครึ่งนะคะ กะเอาค่ะทุกคน นี่ประมาณนี้ ครึ่งช้อนนะคะ หรือปริมาณ 1 ช้อนชานะคะ เมื่อสักครู่ล้นไปนิดนึงค่ะ หลังจากนั้นค่ะ เราก็นำน้ำในกระแป๋งเขียวเนี่ยไปใส่ตัวฉีดพ่นนะคะ หรือฟอกกี้ของเราได้เลยค่ะ นี่ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ต่ายก็จะเทลงในตัวฉีดพ่นค่ะ เรียบร้อยค่ะทุกคน ปิดฝาค่ะ แล้วก็ไปฉีดพ่นนะคะ เพื่อป้องกันหนอน ป้องกันแมลงศัตรูพืชต่างๆนะคะ ที่จะมารบกวนต้นมะเขือเปราะของเราได้เลยค่ะ พืชชนิดอื่นก็ใช้ได้นะคะ จะเป็นมะเขือเทศ มะเขือเปราะ พริกนะคะ หรือคะน้าอะไรอย่างเงี้ย กวางตุ้งได้เหมือนกันค่ะ ฉีดพ่นได้เลยค่ะ พยายามยกใต้ใบด้วยนะคะ บางทีมีเพลี้ยมีไรอยู่นะ เนี่ยค่ะ ตัวใบที่มีปัญหานะคะ ใบเป็นรูนะ หนอนกัดกินแบบนี้ค่ะ แมลงนะคะ ฉีดพ่นได้เลยค่ะ เรียบร้อยค่ะ ใครที่ปลูกต้นพืชต้นผักแล้วเจอปัญหาหนอนกัดกินใบแบบนี้นะคะ ก็ลองทำตามสูตรนี้ดูได้เลยค่ะทุกคน เพื่อเป็นการป้องกันนะคะ ไม่ให้แมลงหนอนศัตรูพืชต่างๆนะคะ รวมถึงเพลี้ยไรด้วยนะคะ มากินใบผักใบพืชของเรานะคะ ทำลายพืชผักของเราค่ะ ลองทำตามกันดูนะคะ ง่ายๆแบบนี้เป็นสูตรธรรมชาตินะคะ ใช้ได้เลยทุกๆ5วันนะ แล้วอีกอย่างหนึ่งค่ะ อยากจะบอกหลายๆคนนะคะ เมื่อเราใช้สูตรใดสูตรหนึ่งแล้วเนี่ย ขอให้ใช้อย่างต่อเนื่องก่อนนะคะ บางคนใจร้อนเนาะ บอกว่าใช้ 1-2 ครั้งแล้วยังไม่เห็นผลนะคะ ต้องขอย้ำอีกทีนึงว่าสูตรที่ต่ายแนะนำนี้เป็นสูตรที่ไม่ได้ใช้สารเคมีค่ะ การจะใช้ให้ได้ผลก็ต้องอาศัยความต่อเนื่องด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ ขอให้ทุกคนนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงปลอดภัยจากโรคร้ายกันทุกคนค่ะ ไว้เจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ